ตื่นนอนก็ เห็นไหมคะ ชีวิตที่มีความสุขคือเสาร์อาทิตย์ได้นอนไง อ่าแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าแม่นาง มาจากเที่ยวหรือยังรู้ข่าวว่าไปเที่ยวมา คือตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ กับน้องสาวคนสุดสวยค่ะ คือกำลังจะเอาตุ๊กตาไปอวดแม่นางค่ะเออแต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้ยังอยู่ในห้อง เพราะพี่เพิ่งตื่น เดี๋ยว ขอออกก่อนนะคะเออเดี๋ยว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 ขอออกไปดูก่อนว่าแม่นาง คนสวย มาหรือยัง นาล่วงแม่นางอยู่ไหมนาล่วง อยู่นะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเออ น้อง เออน้อง น้องจ๋า ทำไรจ๋า นี่เพียงเลยไหม น้อง น้องจ๋า คนถ้วยนี่อะไรเอ่ยคนถ้วยจ๋าเราสัญญากันว่าไงลูกเออ เออนี่อะไร อะไรอะไรของคนช่วยอ่ะเอ๊ะ อะ อะไร เออของคนสวยค่ะนี่ของคนสวย อืมรู้เหรอรู้ไม่อายใกล้ตีเหรอเห็นไหมคะน้องสาวคนสวยค่ะซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ไหมน้องสาวคนสวยอะไรอ่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ หอมแก้มเทียมแก้มเทียม จุ๊บจุ๊บอืม เล่นสองตัวนี้ไปก่อนนะ ไม่ใช่พี่ยังไปซื้อมาให้ อืมตุ๊กตาบาร์บี้ที่น้องสาวอยากจะได้ค่ะ อะไร ขอบคุณค่ะ อะไร แล้วไม่รอเนี่ยลุงจุ๊บดิ อืมชื่นใจค่ะบอกแล้วล่ะรักเด็กผู้หญิงค่ะอืม